อุ้ยปลาลูกคอกปลาอีหยังนี่
ข้อ
อ๋อทีโถ แดงแดง อู้ยคือหลายแท้แม่มันอยู่ไสมานี่
นี่ปลาเขาเนาะ
อุ้ยถ้าแม่นเฮาตักแล้วเอาไปเลี้ยงได้บ่
แต่อยู่จักสิใหญ่บ่ใหญ่บ่รู้ ต้องถามผู้เชี่ยวชาญเขาเลี้ยงปลาคอ
ฮะพี่น้อง
เฮานักล่า
ป๊าดทีโถ
ปลาคอน้อยเต็ม
พี่น้อง คันแม่นเฮาเอาไปเลี้ยงนี่ มันสิใหญ่บ่ อี ปลาลูกคอก เสียงหยัง ป๊าดทีโถหลายแห้ง สุดยอด สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สองสาวหน่วยบ้านพื้นห้าของปลาค่ะ ตกคำตกแรงมา ใส่เบ็ดอีกแล้วพี่น้อง โอ้แต่มันยางเร็วเด้ยาพอเอ้ย ไปเบิ่งไปลุ่นค่ะ ว่ามื้อนี้สิหมานบ่หมาน เปลี่ยนไม้เด้อค่ะมื้อนี้ เปลี่ยนไม้ เอาเลยกะได้กระปูก็บักหอยแล้ว แต้มแรกพี่น้อง โอ้ใส่หมองน้ำไหลพอดีเลย ตัวใหญ่ไหมคุณ โอ้โห ใส่สวยน้ำ หมานแล้ว
เจ็บ
หนึ่งแต้ม เนี่ย แต้มแรกโอ้แต่ ดินยางแห้งเลย อยู่ปะ
อืม
อยู่ โอ้โห ช่อน ไอช่อนหรือไอดุก เดี๋ยวเดี๋ยว ตีถุงให้นะคะ ใสสวยด้วย นี่ สองแต้มแล้วพี่น้อง บรรยากาศ ใส่เหงื่อไว้ อันนี้คือการย่ามรอบแรกของหมู่เฮาเด้อค่ะ ได้โตอีกแล้ว คิดว่าเป็นอะไร
อุ้ยหลุดจัง
อุ้ยหลุด โอ้โห
ไปเข่ง
ปลาดุกบ่
ไปเข่ง
ปลาเข็งบ่ ไม่รู้ช่างมัน แก่มือ ปลาแก่มือ
โอ้เป็นไงครับ
อุ้ยอุ้ยใส่นี่อุ้ย
กินบักอย่างเลยครับ
กินเลิกอีกต่างหากเบ็ดหายเลย
หายเลยเบ็ด ต ตายอดรอด
โอ้กินคำโปม เนี่ยก็กินคำโปม นี่ โอ้ ว่าแต่ตัวใหญ่แห้ง
เอา
บลอด อ้าว
รอด
หมานอีกแล้ว โอ้ย หลุนหัวแม่โปมือเลยค่ะ
อยู่ หมานจะหลุดนี่เนาะน้องเอ้ย
เออ
เป็นยังไงอาการ กินก็กินเล็กนะ
เล็กหน่อยเนาะยี่ข้าวโปม อืม ยังดึงขักแท้ ใส่เหงื่อไว้ไหมเด้อค่ะหล่อน หล่อนสะอาด เอาอีกแต้มหนึ่ง เอาป้าอีหยังนะ งู
ปลางู
อุ้ย ออกไปใกล้ๆหน่อยเด้
เอาเอา
อู้ เอามันสิรุดเด้ ตัวงูหยังนี่ พอท่านไปอยู่พี่น้องปลาลูกคอก อ๋อบักยางหลาย
บ้านหูคนเลยครับ
เออ
มันหน่อยอยู่
มันหน่อยอยู่มาทันหัวคน เอาไปเลี้ยงไหม บ่หลอดเด้อ
เลี้ยงค่าเลี้ยงค่าอะไรก็มันสิหลอด
เออ แม่มันมาคบเอาเด้อ อู้ ฝูงใหญ่จริงๆ
บ่กูเขียวกันบัด
มันแมนบ่พี่น้องว่า ห่อเขามาแล้วสิเฮ็ดให้บ่หมาน
แปรล่ะ
ไม่ได้ล่ะ
แปรล่ะ
รอบแรกพี่น้องได้มาสองโตพี่น้อง
ไหน
ปลาดุกตัวหนึ่งปลาคอตัวหนึ่ง
โอ้ผลเป็น
ไปย่าม
พิจารณาก่อน
เบ็ดกบ
เดี๋ยวกูไปใช้อีกบัด
อยู่ใส่
กบกบกินเบ็ดนะกบกัดเอาแต่ครึ่งกลางเนี่ยไหม
ได้บ่บัด
เบ็ดบ่กินนะ
ได้บ่บัดดอกทำนั่น
ของเซียนต่อม โซ่มึงโซ่มึง แก่ก่อน
เขียวบ่ออกบัดนี้ แง่ดอก ดีก็ นางโฟ
สุดยอดของแต่ละคนเด้อค่ะพี่น้อง
ตัวงามนะฮะ
ของเซียนต่อมแล้วก็ได้หลายเลย
เอานะเพียสามตัว
อุ้ย คักบ่โอ้
โอ้ รอบแรกถ้ามีก็ รอบเข้าก็รอบสองจะถือแล้วบัดนี้นะถือครับ
อู้หลายเด้นี่ อืมเลือกกระแทถือเลย
ว่ามีแต่กระผู้
มาแซ่บๆ
เพิ่นไปกินเหลือใจเลยเฮาไปกินปูทะเลเนาะเฮากินปูนาเนาะ
อืมกามปูเด้อค่ะนี่ ยี่พอ
อืม
อืม